วันนี้คุณแตงกิวอ้วกนะครับน่าจะเกิดจากการ
ผู้ติดตามผู้รับชมทุกท่าน และวันนี้เราอยู่กับเราอยู่กันใน Lucky Game คล้ายๆ Squid Game แต่ไม่ใช่ Squid Game มันคือ Lucky Game โอเค มันไม่เกี่ยวอะไรกับ Lucky หรอก แต่แค่เอาชื่อ Lucky มาอ้างเฉยๆ โอเค ช่างเถอะไป เราไปดูผู้เล่นแต่ละหมายเลขกันไปแปะ
หมายเลขหนึ่งแปดศูนย์นะครับ เอาดีๆ หยุดอยู่เฉยๆ นี่นะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
เก่ง
และนี่คือหมายเลขหกหกหก
ผมอยากจะยิงผู้คุมจัง
หกหกหกนะครับโอเค
ผมอยากจะยิงผู้คุม
ไปครับ
ชูปืน
เกม เกมแรกใช้ชื่อเกมว่า กดได้ กดไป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 
นี้มีกฎอยู่สองข้อ เออสองข้อ อ่ะห้าข้อก็ได้ ห้ามฆ่า ห้ามฆ่ากันตายในระหว่างเกม
เดี๋ยวก่อนครับผู้คุมทำไมผู้คุมต้องใส่หน้ากากด้วยอะ
ถอดหน้ากากก็ตายดิ โอเคนะครับ
ดู
ห้ามฆ่ากันตายระหว่างเกมนะครับ สองคือ ตายแล้วสามารถเกิดใหม่ได้มีสามชีวิต สามารถใช้ชีวิตแต่ละชีวิต สมมุติเราทำเราแพ้เราสามารถใช้ชีวิตหรือใช้โปรแลกกับหนึ่งชีวิตได้นะครับ กฎข้อที่สามเออกฎข้อที่สามใช่ไหม คือห้ามยิงผู้คุมนะครับ ถ้ายิงผู้คุมจะยิงสวนกลับทันทีแล้วก็จะโดนตัดชีวิตไปสองชีวิตนะครับ
ให้ปืนผู้คุมเอาไว้ยิงผู้เล่นตอนผู้เล่นแพ้
อ่ะเอาอันนี้ พี่เอาอันนี้ กฎข้อที่สี่นะครับ ห้ามผู้เล่นคนไหนนะครับ แอบมองผู้คุมตอนกินข้าวนะครับ กฎข้อที่ห้าเกมสามารถเกมสามารถยุติลงได้เมื่อผู้เล่นเกินสองคนอนุมัติ ซึ่งอันนี้มีอยู่แค่สองคนมันเกินไม่ได้ โอเคครับไปไปกันเกมเลยครับ
เกมอะไร
กดได้กดได้
ได้กดดีกดดีกดได้
กดได้กดไปนะครับ
กดได้กดดี
ให้คุณแต่งให้คุณหมายเลขหกหกหกเริ่มเกมก่อนนะครับ
อย่าผมโกง
และหยุด เราสามารถกดได้ทีละ กดได้ทีละเท่าไหร่ก็ได้แต่ใช้ได้แค่มือเดียว กดแบบไหนก็ได้ใครกดคนสุดท้ายคนนั้นแพ้นะครับ เริ่มเลย โอเคถอดหน้ากากแป๊บ
อันนี้ดีคุณแกลคุณถอดหน้ากาก
เอาหมายหมายถึงว่า
จะดูพวกคุณตอนกินข้าว
เออเขาห้ามดูผู้คุมตอนกินข้าว ผู้คุมอาจจะกินตับเด็กอยู่ก็ได้ ผู้คุมอาจจะกินตับเด็กอยู่ก็ได้
ไม่เคยได้ยินกฎนี้เลย
ห้ามดูผู้คุมตอนกินข้าว ผู้คุมอาจจะแบบกินกินสิ่งที่เรียกว่าอุจจาระปัสสาวะอาเจียนอาเจียนอยู่ก็ได้ ผมพูดเล่นผมพูดเล่น มาครับ อ๋อผมลืมบอกชื่อผู้คุมเลยนะครับ ชื่อผู้คุมชื่อว่าทีนแท็ก <laughs> ผมพูดเล่นชื่อผู้คุมชื่อ เออชื่อว่า <laughs> โอเคครับ ชื่อผู้คุมชื่อว่าทีนแท็กนะครับ ผู้คุมชื่อว่าทีนแท็กนะครับ ไม่แตกนะครับ แท็ก ตาคุณเติร์ดครับ คลิปนี้อาจจะมีคำที่ไม่ค่อยสุภาพนะครับ แต่มันไม่ใช่คำหยาบนะครับ เป็นคำที่ใช้เล่นกับน้องๆนะครับ นี่นะครับอ๋อลืมบอกชื่อผู้เล่นเลยครับ ผู้เล่นหมายเลขหกหกหกใช้ชื่อว่า แดงนะครับ <laughs> ชื่อแดง อะไรแดงครับ <laughs> ชอบแกล้งน้องอ่ะ ชื่อว่าอะไรครับให้คุณเลือกชื่อเอง
เรียกว่าคนหล่อ
อ่ะคนหล่อเท่เตกเส้นไฟไหม้หัว
ไม่ ชื่อว่าแตง
โอเค
ไม่
อ่ะชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าแตงกิว
อ่ะคนชื่อว่าคนหล่อเท่เตกเส้นไฟไหม้หัว โอเคครับ ตามคุณแตงกิ้วครับ เอ้ยคุณแตงกิ้วกดเลยครับ ต่อไปหมายเลขเท่าไหร่นะหนึ่งแปดศูนย์
หมายเลขทอยกุด
คนคนหล่อเท่เต้เอ็กซ์ไฟไหม้หัว
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่อยากให้ใช้เลยอ่ะถ้าเป็นจิ้วใช้หนึ่งครั้งก็เติร์ด
แกอะไร
แดงกับเติร์ดได้เสียไปคนละชีวิตน่ะ
อ่ะก็ได้เราไม่สาเปลี่ยนกฎนะครับ เราไม่สามารถใช้การโกงกัน ห้ามใช้ชีวิตเป็นการซื้อโปรนะครับ ไม่ไม่ให้ละครับ โอเคครับ ตาคุณเติร์ดครับเอ้ย ตาคุณหล่อเท่เต้เอ็กเซนไฟไหม้หัว
เมื่อกี้เพิ่งกดก่อนอ่ะ ไม่เอา
อ่ะ กดไปยังเมื่อกี้
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบชอบแกล้งน้องอะเราอะ
ใครพี่คุณผมเป็นผู้คุมชื่อว่าทีนแท็กนะครับ
ไม่เอา จะว่า
ตาผมแล้ว
จะว่า
อ่ะให้คุณคุณหล่อเท่เต้เอ็กเซนไฟไหม้หัวเลยชื่อครับ
อย่า ไม่เอา
เกมนี้มีแต่ความขบขันนะครับอ่ะ คุณหล่อเต้เท่
โอ๊ย อย่า
อ่ะคุณจะใช้ชื่อว่าอะไรครับ
คนล่า
คนหล่อนะครับ คนหล่อเออไป
ตลอดที่
ไม่ชื่อว่าเติร์ด
อาชื่อว่าเติร์ดนะครับอ่ะคุณ thank you กดไปยังเมื่อกี้
กดไปแล้ว
อ่ะคุณเติร์ดครับ ผมชื่อว่าทีนแท็กนะครับเผื่อใครฟังไม่ทัน
ตีนแตก ตีนแตกตีนแตก
เอ้ยอย่าพูดคำไม่สุภาพดิพี่ไม่ได้ใช้ชื่อว่าจุดจุดจุดแตกพี่ใช้ชื่อว่าทีนแตกไอ้ทีนแตก
เอาเร็วๆแตงแตง
อ่ะคุณแตงครับ
ตอนนี้คุณอาการไม่ดี
เก็บทรงไม่ก็อยู่
อืมอืมแต่อยู่
เออไป โอเคครับ
แต่เป็นบ้าเลย
จะมีเกมอยู่แค่สามจะมีเกมอยู่แค่ห้าเกมนะครับ
ว้า มากเลยอ่ะ เราต้องได้ ถ้าถ้าชนะจะได้อะไรอ่ะ จะได้
อ๋อ ถ้าชนะ
จะจะถูกกำจัด
จะได้ จะได้เปลี่ยนชื่อเป็นคนหล่อเท่เต้เอ็กซ์ไฟไม่หัวอ่ะคุณแตง
ใครว่าอยากชนะ
คุณคุณแตงคุณแตง
ไม่เอา
อ่ะคนชนะพี่ให้ยืมรูบิกไปใช้เจ็ดวัน แบบเสียตั้งเจ็ดบาท
โอ้
คุณเล่นอ่ะอ่ะ
ได้ เอาวะล่ะไม่ไม่ไม่
ใครชนะ ไม่ไม่ไม่ใครชนะพี่ให้อันนี้ไปยืมเล่น
ยังชอบเล่นอันเนี้ย ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
อ่ะให้คุณเติร์ดเลือกอ่ะอยากได้อันไหนอ่ะอ่ะให้คุณแตงเลือกว่าอยากได้อันไหนถ้าเกิดชนะ อันนี้โอเคให้
โอ้ใครมันจะเอาเนี่ย
ยืมเจ็ด ให้ยืมเจ็ดวันนะครับอ่ะคุณเติร์ดครับให้
แพ้อยากแพ้มาก
อ่ะให้อยากได้อะไร
อยากแพ้
เอออันนี้พี่ให้ยืมใช้เจ็ดวันนะไปพอโอเคครับต่อเลยครับตาใคร
ตาคนแตงใช่ปะ
ใช่ใช่ตาคุณแตงหมายถึงว่าชื่อไม่ใช่ชื่อว่าหล่อเท่เต้เอ็กซ์ไฟไม่หัวตาคุณเติร์ดครับใกล้เกมใกล้จบนะครับคุณเติร์ดแพ้เกมได้จบลงไปแล้วครับคุณหล่อเท่เต้เอ็กซ์ไฟ
พี่
โอเคโอเคชื่อว่า
คมขอออกจากเกมนะครับ
ชื่อว่าเติร์ดชื่อว่าเติร์ด
ผมไม่ถ่ายเลยนะครับ บ๊ายบายไม่ถ่ายแล้ว
ชื่อว่าเติร์ดเอาดีๆเอาดีๆอ่ะอ่ะชื่อว่าเติร์ดคุณหมายเลขหนึ่งแปดศูนย์
โอ๊ย กดข้อที่หนึ่งครับ
กดข้อที่อะไรข้อที่ห้า
เมื่อกี้ห้ามทำลายกัน
อ้าวคุณแตงแต่กดข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าห้ามฆ่ากันตายระหว่างเกมนะ
อย่าทำร้ายผม
คุณเติร์ดเหลือสองชีวิต
ผู้กำจัด คุณตังก็เหมือนกัน
ทีนแท็กเป็นคนฆ่านะครับ
ฟังยิ้ม
โอ้ยเดี๋ยวกดข้อที่สี่ใช่ปะกดข้อที่สี่ใช่ไหมที่ห้ามทำลายผู้คุม
โอ้เฮ้ยมันสั่งชีวิตเลย
ไม่เป็นไรเกมต่อไปนะครับ
แต่อยากจะดูพวกคุณกินข้าว
ชื่อ ชื่อเออเดี๋ยวผู้เดี๋ยวผู้คุมไป <laughs> เดี๋ยวผู้คุมไปวันนี้ให้ทุกคนนอนนะครับไฟไฟกำลังจะปิดนะครับ
แล้วจะโจมตีกัน
ฟิวฟิวไฟปิดแล้วนะครับ
ไม่นอนก็มาแล้ว
ปิดนะครับถ้าไม่นอนจะเจอผีนะครับ ตอนนี้ผู้คุมกำลังจะไปกินข้าวนะครับ ผู้คุมกินข้าวอยู่นะครับ ข้าวกับขาไก่นะครับ
กินด้วย กินด้วยหิว
เออเออเอออะ
ไม่ให้อาหารเลยผู้คุมไม่ดี
<laughs> ไม่ให้อาหาร
ผู้เล่นแสงเหลือสองชีวิต
จังหวะนี้ผู้เล่นหนึ่งแปดศูนย์ถูกกำจัดอีกหนึ่งชีวิต ผู้เล่นหนึ่งแปดศูนย์ถูกกำจัดอีกหนึ่งชีวิตปุ๊บ อันนี้คือเกมที่สองครับ เกมห้ามแอบดูผู้คุมกินข้าว
โคตรง่ายเลย สั่ง
กฎก็บอกอยู่แล้ว หมายเลขหกหกหกถูกกำจัด หมายเลขหนึ่งแปดศูนย์เหลือชีวิตอยู่หนึ่งชีวิต หมายเลขหกหกหกเหลือชีวิตอยู่สองชีวิต กับเกมต่อไปชื่อเกมว่า
Lucky Game
<laughs> ใครใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะนะครับ
อะไร
มาดูครับ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมขอเซตเกมก่อน นี้นะครับคือ
ไปช่วยผู้คุม
เกมชื่อว่ากินขาไก่ยังไงให้หมดคนแรกแทก นะครับ มาครับ
กินน่ะ
ทุกคนหลับตาครับ ด้านขวาคือหมายเลขหนึ่งด้านซ้ายคือหมายเลขสองนะครับ ผมจะสลับแก้ว ไปครับ คุณคุณแตงกับคุณเติร์ดไปหลับตาพร้อมกันครับ หลับตาเลย
หลับตากับคุณแตงตาครับ
หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองครับ
หนึ่งครับ
หมายเลขอะไรครับ
สองครับ
ยินดีด้วยครับ คุณเติร์ดคุณได้แก้วใหญ่ครับ
โอ้โห
เอาเจ้าของเกมผู้จัดการแข่งขันมาแล้วครับ Lucky Game เฮ้ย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  Lucky Lucky โอเคปะมาเลยครับ คุณเติร์ดกับคุณแตงมาเลยครับ เดี๋ยวผมเอาของไปเสิร์ฟให้ครับ อย่าเพิ่งเริ่มนะครับ
น้ำมีน้ำไหม
เดี๋ยวผมไปหยิบน้ำให้ครับรอก่อนนะครับ
กินบนโต๊ะได้ไหม นั่งกินตรงไหนดีอ่ะ
มาแล้วครับ ตรงนี้เลยครับ
ผมขอกินบนโต๊ะนะ
ตรงเออก็ได้
ระวัง
นี่นะครับทุกคนสองหนึ่งเริ่มครับ <laughs> คุณแตงบอกน้ำด่วนครับ มันไม่ใช่ขาไก่ธรรมดาครับ มันคือขาไก่สไปซี่ครับ
ดูว่าขา ไก่เผ็ด
ใช่ขาไก่เผ็ดนั่นแหละ อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ผู้คุมชื่อว่าทีนแท็กนะครับ
ส่วนคนนี้ใช่ไหม
ไป
หล่อหล่อหล่อเท่
คนหล่อเท่ไต้เอ็กเซนไฟไม่หัวนะครับ <laughs> พูดเล่นชื่อเติร์ดเดี๋ยวเขาออกเกม
อย่าลืมนะครับกฎข้อที่ห้า ถ้าเกิดผู้เล่นเกินสองคน บอกขอให้เกมยุติลงเกมจะยุติลงแต่ต้องมากกว่าสองคนนะครับ นี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมบอกทริคเอาปะ ให้ผมบอกทริคไหมครับ เอาน้ำมาแล้วก็เอาทาโร่จุ่มใส่น้ำเอ้ยเอาขาไก่จุ่มใส่น้ำแล้วก็กินมันจะบรรเทาความเผ็ด
จริง พี่แตง
นี่ไงไม่เชื่อผมเห็นไหมโอ้ยแฟตเต็มตา
อย่าเปิด
เดี๋ยวปิดแฟตกัน โอเคแฟต
น้ำอะ ยังเพชร
จังหวะนี้ผู้คุมขอกินข้าว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นผู้คุมไม่กินแล้วข้าว
อร่อย เมื่อไหร่จะได้นอนเนี่ย มีเวลาไหม
ไม่มีเกมจบเมื่อไหร่นอนเมื่อนั้น เกมจบตอนตีสี่ก็นอนตอนตีสี่แล้วก็เริ่มเกมตอนตีห้า <laughs> แต่ตอนนั้นนอนตอนหกโมงเริ่มเกมตอน ทุ่มหนึ่งตอนนี้ทุ่มหนึ่ง โอเคครับ เป็นไงครับทริคที่ผมช่วยคุณรู้สึกรู้สึกว่า
จริงไหม มันช่วยผมไหม
<laughs> ไม่ช่วยรู้สึกว่าดีขึ้นไหมครับ
เดี๋ยว
นี่ครับของคุณ อุ้ยของคุณเติร์ดใกล้ของคุณ หล่อเท่เท่ขึ้นไปไม่เหลือใกล้หมดแล้ว คุณเติร์ดใกล้หมดแล้วนะครับ คุณแตงกิ้วออก คนหมดแล้วเติมได้นะ <laughs> คนหมดแล้วเติมได้นะครับผมผม ยังยุติไม่ได้ต้องรอเกมจบก่อน รอเกมจบก่อนครับ
อืม
จังหวะนี้คุณแตงก็กินอย่างตระกะ <laughs>
เราจะกะจะกะแล้ว อยู่ไม่ได้
คุณแตงบอกไม่เอาผมไม่ได้ตะกะนะครับผมรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวมันเผ็ดเกินไปครับ
ทุกวันนี้ผมกำลังไฟไหม้หัวอยู่ครับ
อ๋อแสดงว่าคุณต้องเปลี่ยนชื่อเป็นแตงเอ็กเซนไฟ แต่ แตงเอ็กเซนไฟไม่หัว
กระโดดจมน้ำไหล
คนหล่อเท่เต้เอ็กเซนไฟ
ไหลออกมาเลย
คน คนแตงกิ้วเต้เอ็กเซนไฟไม่หัว
อย่า
คุณแตงกิ้วเต้เอ็กเซนไฟไม่หัวแกงคุณเติร์ดครับมาครับ
อย่า
นี่ครับจังหวะนี้ เราดูของคุณแตงกิ้วนะ ห่างกันลิบลับเลยนะครับห่างกัน ผ่านไปแล้วสามเกมนะครับ ตอนนี้เกมที่สามยากมากเลยนะครับ
ถ้าผมแพ้เนี่ยจบแล้วครับ
เอ้ยยัง
เหลือแค่หนึ่งชีวิต
คุณเติร์ดสู้สู้คุณเติร์ดสู้สู้คุณเติร์ดสู้ตายไว้ลายแต่ตายก่อนสู้ รู้สึกว่าเหมือนคุณแตงจะแพ้นะครับ เพราะคุณแตงกินน้ำไปจะหมดขวดแล้วนะครับ คุณแตงคือสู้มาแล้วนะครับ ใครกินใครกินหมดคนสุดท้ายให้กินอีกทั้งกล่องครับ เห็นว่าคุณกินกันอร่อยเหลือเกิน <laughs> พูดเล่นพูดเล่น มาครับ
ตกใจ มันซ่ามากเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ยจุกแล้ว
เดี๋ยวผมขอเพิ่มชีวิตให้กับพวกคนคนคนพวกคนคนละหนึ่งชีวิตนะครับ พวกคุณคนคนละหนึ่งชีวิตนะครับ
ตัก
คุณแตงสามชีวิตคุณเติร์ดเหลือสองชีวิตนะครับ
ก็ยังดี
อันนี้คือผมช่วยนะครับ ให้เป็นสี่ชีวิตนะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อให้ทุกคนได้เล่นเกมอย่างสนุกสนานครับ
หนูจะไหนกับกินกับสาร ถ้าแพ้ต้องเอาปืนปืนเดิมยิง ถ้าแพ้
ทุกคนครับ เงินรางวัลในที่นี้คือ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทจริงๆนะครับ
ล้าน
เชื่อผมได้เลยครับ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทจริงๆครับ
ยังไง
ผมพูดจริงๆครับ ผมเตรียมเงินไว้แล้ว สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ล้านล้าน
ใช่ครับ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท อ่ะผมเพิ่มยอดเงินให้คุณก็ได้ถ้า
ไม่ไม่
ถ้าเกิดคุณกินช้าภายกินช้ากว่า สิบ วินี้ ผมจะลดยอดเงิน แต่ถ้าเกิดคุณกินเร็วกว่า สิบ วินี้ ผมจะเพิ่มยอดเงินให้คุณ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า คุณแตงกำลังจะกินอย่างตะกะตะกานะครับ สี่ครับ
จุกแล้ว
สามครับ คุณแตงกำลังจะชนะนะครับ สองครับ หนึ่งครับ หนึ่งจุดห้าครับ คุณเติร์ดสู้ๆดิ
โอ้ย
หนึ่งจุดสี่ครับ โอ้ยคุณเติร์ดไหวแล้วครับ หนึ่งจุดสามครับ คุณเติร์ดสู้ๆ หนึ่งจุดสองครับ หนึ่งจุดหนึ่งครับ ศูนย์ครับ ยอดเงินลงครับ แต่เกมยังไม่จบนะครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เพราะว่าหลายศพแน่ๆถ้าสงครามยังไม่จบ อย่างวันนี้คุณแตงก็ให้อ่อนให้พี่เติร์ดหน่อยนะครับ คุณเติร์ดก็รู้สึกว่าเตรียมตัวจะชนะแล้วนะครับ วิ โคตรน่าเกลียดอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวรีบลงคลิปด้วยนะ
ได้เดี๋ยวรีบลงคลิปให้ เอ้า เอ้า คุณแตงเหลือไหมครับ เหลืออีกนิดเดียวครับ คุณเติร์ด คุณเติร์ด หมายเลขหนึ่งแปดศูนย์ถูกกำจัด ปราบเขาให้ โอเคนะครับ เราจะมาดูจำนวนน้ำกันนะครับ ว่าน้ำของใครเหลือเยอะกว่ากัน ผมว่าน้ำของคุณแตงกิ้ว นะครับ เกมต่อไป
เติมเอฟเฟก
ทุกคนครับไปนอนก่อนครับ
นี่ครับ
คุณเติร์ดกับคุณแตงบอก กินเสร็จจะให้นอนเป็นหมูหรือเปล่า <laughs> เร็วครับ ถ้าเกิดไฟปิดแล้วทุกคนยังไม่นอน ผมจะ เก็บคิว เก็บคิวอีกคนละหนึ่งคิวนะครับ รีบไปนอนเลยครับ ไฟเตรียมตัวปิด ครับ ไฟปิดแล้วครับหนึ่งดวง โอเคนะครับ ตอนนี้เขานอนกันหมดแล้วนะครับ เราจะมาเก็บกัน
อย่า
อ่า
มีการต่อสู้ตอนนอน
นี่นะครับ เปิดแฟลชนะครับ
โอ้ยจุกเว้ย
ไปนอนครับ
ขอนั่งนอนนะคะ
ณ ตอนนี้ ตีห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าตีห้าตื่นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตีห้าตื่นครับ
เดี๋ยว
ตื่นได้แล้วครับ ไฟกำลังจะเปิดนะครับ หรือจะรอตีหกครับเอ้ยมันไม่มี ครับ ผมได้เซตเกมต่อไปไว้เรียบเรียบร้อยร้อยครับ
เกลียดเกมที่สาม
เกมเกมที่สี่หนักกว่าเกมที่สามอีกนะครับ
โอ้ขอไปนะครับขอลาออก ผมชื่อว่าอะไรเหรอ
คนหล่อเท่เด็กเสร็จไฟไหม้หัว
ลาออกครับ
พูดเล่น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  เกมต่อไปมันจะทำให้ทุกคน บอกว่าโอ้ยสบายใจ แน่ๆครับ เกมต่อไปคือเกม
บ๊ายบาย
กินมะม่วงกวนครับ อร่อยนะ ให้กินคนละชิ้นพอเปลือง อันนี้ครับคุณถือไปเลยครับ
อืมไม่เคยกิน
อร่อยอร่อยอ่ะ
แล้วคุณเคยกินปะ
เคยอร่อย ลองกินดู
อืม ไม่กินมันไม่เอา
คนแต่ง งั้นคุณตายนะ อ่ะลองลอง
รู้สึกสบาย
อ่ะลอง เอาคุณเติร์ดกินแล้วเหรอ อ่ะคุณแตงลองดู
ไม่เอา
อ่ะคุณเติร์ดหยิบเลยครับ
ไม่เอา
ลองกินดูอร่อย เอาไม่แน่จริงเหรอ มาเดี๋ยวผมกินให้ดู ทุกคนดูผม
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้นอนเนี่ย
อ่ะงั้นเปลี่ยนเกมก็ได้อ่ะทุกคนปะ
ไม่ไหวแล้วกินเยอะเกินจะอ้วนแล้วเนี่ย โอ้โหหมาดื้อ
เกมต่อไปชื่อว่า
ไอ้จำ
ครับ
เอาแต่ลืมเอาสุกัดมา
ใครเกมต่อไปชื่อว่าใครกินน้ำหมดก่อนคนนั้นชนะครับ
บ๊ายบาย
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
โคตรจบ เพื่อเงินโอ้โหซื้อกระท่อมซื้อบ้าน
เจอ นิสัยไม่ดี
ไหนขอเงินขอฟังเงินรางวัลอีกครั้ง ให้มันมีแรง
หนึ่งร้อยล้านบาท
โกหก
เรื่องจริงครับ
ยอม
มาดูครับ ถ้าเกิดคุณกินน้ำหมดแล้วนะครับผมจะมีน้ำแบบเอ็กซ์ตร้าพิเศษมาให้คุณนิดนึงนะครับ ชื่อว่าน้ำองุ่นครับคุณจะรับไหมครับ ไม่ก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ขอดูชมหน้านะขอดูขอดูหน่อย
ดูอะไร
ขอดูน้ำ
ได้เดี๋ยวผมไปหยิบเอ็กซ์ตร้าน้ำองุ่นมาให้ดูเอาจริงๆมันก็แค่น้ำองุ่นธรรมดาแหละ นี่ครับคุณเติร์ดน้ำองุ่นครับ
บ๊ายบายไม่เอาแล้วไม่เอา
จังหวะนี้
คนเติร์ดกันหมด คุณแตง
คนแตงเขายอม
ตอนนี้ผมมีแค่หนึ่งชีวิตคุณแตงมีสามชีวิต
กินเลยครับมาเดี๋ยวผมป้อน ยังไม่หมดครับกินต่อครับยัง
อืม
ยังไม่หมดทุกคนดูดูก่อนกิน
แป๊บนึงไป
กินให้หมด
วันนี้ อะตอมแปลกๆครับ
เร็วกินให้หมดครับ คุณเติร์ดชนะโอ้ชนะครั้งแรก เล่นมาสี่เกมคุณเติร์ดแพ้อย่างเดียวเลยครับเพิ่งชนะเกมที่สี่ครับ ครับเกมนี้คุณเติร์ดชนะหมายเลขหกหกหกถูกกำจัด
ถ้าแพ้จะถูกอะไรเหรอ
ถ้าแพ้ก็เอาแล้วใครเอาหมายเลขออกไป
อะไร โอ๊ยไม่ต้องเอานะไปทิ้งให้หน่อย
ได้ครับ
เมื่อไหร่พวกคุณจะใส่หน้ากาก
ไม่ต้องไม่ต้องนอนแล้วครับเพราะว่าเกมต่อไปง่ายๆเลยครับ
โอ๊ยขอนอน
แม่ครับรักเอ้ย thank you อ้วกครับนี่คุณ thank you อ้วกนะครับน่าจะเกิดจากการกินขาไก่มากเกินไปนะครับ นะครับ เยอะมากครับ ก็เกมจะเกมจะดำเนินการต่อไปเป็นเกมสุดท้ายนะครับคุณแตงกิ้วเสียชีวิตไปอีกหนึ่งชีวิตนะครับเกมสุดท้ายชื่อเกมว่า แปะแปะห้าครั้งตายนะครับไปครับตายนะครับเริ่มแล้วครับไป
อันนี้แอบครับ
ไม่ครับคือถ้าเกิดโดนแปะห้าครั้งตายครับ
พี่ตองจะแปะเหรอ
คุณเติร์ดกับคุณแตงครับสู้กันเลยครับ
มาดิมาดิมาดิเอามามา จุ๊บจุ๊บ
จังหวะนี้คุณเติร์ดจุกนะครับแล้วคุณแตงก็เดินคุณเติร์ดต้องแปะคุณแตงคุณแตงต้องแปะคุณเติร์ดนะครับ
มาเดี๋ยวมัน มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ
เติร์ดไม่แปะแตงอ่ะ
พี่เตยตอนนี้พี่เตยไม่ได้หนีอย่างเดียว
ลูกผู้ชายเลยดิ
หนึ่งสอง
<laughs> แตงโดนไปปะ
แบบไม่โดนสอง
แตงโดนหนึ่ง เติร์ดโดนแตงสองแตงโดนเติร์ดสอง เอ้ยเติร์ดโดนแตงสองแตงโดนเติร์ดหนึ่ง จังหวะนี้ ลูกผู้ชายเลย
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยครบแล้ว
อ้าวคุณแตงตายแล้ว หยุดครับคุณเติร์ดถือกล้องเลยครับ ผมให้คุณเติร์ดถือกล้องเลย
แล้ว
ถือกล้องเลยครับคุณเติร์ด
แล้ว
ไป คุณจะต้องโดนยิงนะครับ หันหลังมาครับ หันหลังมาครับจะได้ไม่เจ็บ
หกนัดเลยนะ
สอง เอาเอาถ่ายถ่ายตรงนี้ถ่ายถ่ายมุมนี้ถ่ายให้มันโดน
เห็น thank you อย่าเพิ่งอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อีกที
อุ้ยอุ้ย
โอเคครับ มาครับเงินรางวัลผมขอเพิ่มให้คุณเติร์ดเป็น สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ล้านวอนครับเอ้ยล้านบาทสิครับ ปรบมือให้คุณเติร์ดครับ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมตังค์ก่อนนะครับให้คุณเติร์ดกับคุณแตงหลับตาครับ เกมได้เริ่มไป
ตาอุติอุตุอุตาอุติ
ไปครับ
อุติอุตุอุตาอุติ
คุณเติร์ดครับคุณมารับเงินรางวัลครับ
มาอยู่ไหน
เป็น เป็นธนบัตรไทยนะครับนี่ครับผมแอบไว้ตรงนี้นี่ นี่ครับแจก ดูให้คนดูดูให้คนดูให้คนดู
เสียตังค์เปล่าวะ
สองพันห้าร้อยล้านบาทครับ คุณดีใจหน่อยครับ
ก็ว่าอะไรยังไม่เสีย
คุณดีใจหน่อยเว้ย
เอาไปกิน ปัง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 เอาไปกิน
คุณต้องดีใจหน่อยครับ มามามา
ไปนอนได้แล้วไม่มีใครเขาเล่นด้วยแล้ว
ดีครับ
ปังปังปัง
อ่ะคุณทำท่าดีใจของคุณได้เลยครับ
ดีใจด้วยเงินเงินของคุณ
แล้วก็
ว่าแล้ว
ยินดีด้วย พวกเรามากอดพี่เติร์ดคนรวยโอ้คนรวย
ไม่จืดจน
โอ้คนรวยเลย
แต่พี่เราจะโอนโอนไปให้
คนรวย
โคตรรวยเลยอ่ะ
คนรวย เอาเงินไป อ่ะอ่ะอ่ะ
อยากโดนลงโทษอ่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นคนที่รวยมากครับ
รวย
บ๊ายบายครับ
ไม่ไปไหนอ่ะ
บอกบอกคุณดูก่อน ปิดคลิปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
อย่าลืมกด dislike
ตาย ปิดคลิป